สวัสดีค่ะทุกคน เป็นครั้งแรกนะคะที่นุกทำคลิปเกม Ragnarok Origin เหตุผลที่ทำคลิปนี้นะคะ เพราะสงสัยค่ะว่าพ่อค้าทุบสายคีเนี่ยดียังไง ตามที่หลายๆคนบอกค่ะว่าทุบคีอ่ะคือสุดและ end game แล้ว ถ้าคีถึง สองร้อยสิบ ขึ้นไปนะคะ แรงจริงหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ นุกมีลักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหก นะคะ ซึ่งจะขาดอีกสี่จะเป็น สองร้อยสิบ ตามมาตรฐานที่เขาบอกกันไว้ <laughs> นุกก็ไม่รู้ว่าใครบอกคนแรกนะ อ่ะ ถ้ากินอาหารเพิ่มคีเพิ่มลักเนี่ยของนกเดี๋ยวคีมันก็จะขึ้นมานะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้กินเนาะ เดี๋ยวจะบอกว่านุกอะเอาคีมาจากตรงไหนบ้างนะคะ อย่างแรกก็เลยเป็น status เนี่ย ลักเก้าเก้าค่ะ เต็มเลย แล้วก็ เอจินุกเจ็ดสิบเก้านะคะ เพราะว่าถ้าตอนนุกตีเนี่ยหน้าเอจิมันก็จะเพิ่ม buff ขึ้นมา แล้วก็มี buff พระอีกมันก็จะเต็มประมาณ เอ เอส พี ดี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของนุก แล้วที่เหลือนุกก็จะเป็นอัพสเต็งนะคะ แล้วตรงส่วนต่อไป ออฟแมวค่ะ ออฟแมวประดับ เป็น sharp level ห้านะคะ แล้วก็มีพ่วงด้วยออฟคีนะคะ แล้วตรงส่วนอื่นนะคะ ของนุกก็จะมีเป็นออฟแมวลักค่ะ อยู่ทุกอันเลย ลักหมดเลยค่ะ นี้ อ่า พอดีว่านุกเนี่ยย้ายมาจากสไนค่ะ เลยยังไม่มีประดับของคิเมล่าที่มันเป็นโล่กับมือนะคะ ซึ่งต้องใช้อันนั้นนะ มันจะแรงกว่า แต่ว่า <laughs> นุกยังหาไม่ได้ไงตอนนี้ ก็เลยเป็นประดับของสไนไปก่อนนะคะ ซึ่งมันก็จะมีคีอยู่ตรงนี้สิบ อืม ตรงหน้าแมวเป็นคีแดมเนาะ ไม่มีคี แล้วคีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันเพิ่มขึ้นมากเลยก็คือ Nexus Engine ค่ะ ตรงเนี้ยนุกจะมีรังผึ้งเกียร์หนึ่ง ซึ่งเลเวลแปดและที่นุกทำมันก็จะเพิ่มคีแปด อย่างตรงนี้นุกก็มีแบบเป็นเกียร์สองนะคะ หาเกียร์หนึ่งไม่ได้ <laughs> หายากนิดนึง ก็จะมีเป็นคีหกค่ะ อืม คีจะเพิ่มตรงไหนอีก ก็จะมีตรงนี้ค่ะ บิว บิวที่นุกใช้ตอนนี้ค่ะ ตรงชุดเนี่ยค่ะ มันจะมีคีห้า แล้วก็ลักแปดด้วยค่ะ ทำให้คีของเรามันเพิ่มขึ้นมา ซึ่งถ้าถ้ามันคีล้นแล้วอะแบบว่าเกิน สองร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย เราจะสามารถมาใช้ Master of Magic ได้นะคะ อันนี้นุกใช้เซตนี้เพราะว่าให้คีมันเกิน สองร้อยสิบ ค่ะ แล้วบิวของอาวุธนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ จะทำให้ skill เวลาตีเนี่ยติดคีค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันที่บอส Time Holder นะคะ ตอนนี้ของนุกมี buff กอเลียพระค่ะ แล้วก็กินอาหาร ทำให้นุกมีคีอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า นะคะ เดี๋ยวตั้งค่า skill แป๊บหนึ่ง ตัวเลขเด้งไปอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นะคะ สูงสุด ใช้เวลาประมาณ สามสิบเอ็ด วินะคะ เพราะว่าตัวเลขเหวี่ยงนุกก็เลยจะดูที่เวลาตายของบอสเป็นหลักนะคะ และเดี๋ยวนุกจะมาลองอีกสายหนึ่ง ที่ทำให้นุกงงว่าสรุปแล้วสายฮิดีจริงหรือเปล่าค่ะ สายออคโตพุสค่ะ นี่ จะเปลี่ยนแค่อันแรกก่อนนะคะ แค่อาวุธก่อน มาลอง damage นี่ค่ะ เด้งไปถึง สี่สิบเจ็ด เลยนะคะ แล้วก็จะจบบอสอยู่ที่ ยี่สิบเก้า วิค่ะ กลายเป็นว่าจบบอสเร็วกว่า งงป่ะทุกคน ถ้านุกทำให้ไอ้ตรง ออฟชาร์ปต่างๆของนุกอะกลายเป็น melee อะเราก็จะสามารถแรงขึ้นมากกว่านี้ได้ทุกคน แล้วไหนจะเปลี่ยน status แบบให้ตรงเนี้ย strength เต็ม เก้าสิบเก้า อย่างเงี้ย เหมือนที่คลิปของคนอื่นๆเขาทำกันนะคะ สายทุบแบบไม่คีอะ นุกว่าแบบนั้นอะมันแรงกว่าสำหรับตอนนี้นะ ซึ่งไอ้สายคีที่เขาบอกว่ามัน end game กว่าเงี้ย นุกไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นตรงที่ Nebula Path หรือเปล่าที่แบบว่าเลเวลแปดสิบหรือเลเวลร้อยอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับสายคีมาหรือเปล่า หรือว่า rune ของอาชีพพ่อค้าที่มันเป็นสำหรับรถเข็นทุบนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาแบบจะทำมาเป็นแบบสายคีไหมอะไรเงี้ย ซึ่งสำหรับนุกนุกว่าตอนเนี้ยสายออคโตพุสอะสายทุบหมึกอะแรงกว่าค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับพ่อค้าสายคีที่นุกก็ไม่แน่ใจว่ามันดีกว่ายังไง ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ หรือว่านุกใช้แบบอะไรผิดตั้งค่าอะไรผิดอย่างเงี้ยก็ช่วยบอกกันด้วยนะคะ หรือว่ามันจะดีกว่าตรงที่ป้อมปืนสามารถติดคีได้ทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นสายป้อมปืนไง เราก็เล่นสายรถเข็นทุบอะนุกว่า damage ป้อมปืนที่เป็นติดคีมันไม่น่าจะมากขนาดนั้นหรือเปล่า โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่านุกจะทำคลิปใหม่อีกหรือเปล่านะ เพราะ <laughs> นุกไม่ได้ทำคลิปเกมนี้ เพราะว่าก็มีพี่ๆหลายคนที่เขาแบบเชี่ยวชาญกว่าเนาะ นุกก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้นะคะ ก็ไม่แน่ไม่แน่เผื่อนุกสงสัยอะไรอีกนุกก็จะมาทำคลิปใหม่อีกรอบนึง หรือถ้าใครอยากให้นุกทำคลิปอะไรก็บอกมาได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ